ทุกคนยังจำคลิปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ เส้นทางไปน้ำตกเลเคาะ ที่ในตอนนั้นเส้นทางและเวลาไม่ค่อยเป็นใจ พวกเราเลยตัดสินใจถอยกันก่อน แต่ในวันนี้ผมได้กลับมาอีกครั้ง เพราะมีเจ้าถิ่นช่วยนำทาง
เรามาแก้มือกัน
นะ
หลังจากวันนั้นที่ไปไม่ถึงกัน แล้ว เธอทูไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ไป
ไปเลเคาะไปมามาบ่อยยังไปบ่อยแล้วใช่ไหม
ไป ไปบ่อย มีมีแต่รอยเท้าผม
มัน
เราใช้เวลาเดินทางราวหนึ่งชั่วโมง ก่อนถึงน้ำตกเลเคาะ เราจะต้องผ่านเส้นทางสุดโหด แนะนำใช้รถคันเล็กเท่านั้น ถึงจะเข้าไปได้อย่างปลอดภัย
อืมอากาศเริ่มเย็น โอ้ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเนาะ เสียมาเป็นอย่างงี้ไหม ฮะ วันนี้เราก็ถึงทางเดินขึ้นไปเนาะเพราะว่ามันรถมอเตอร์ไซค์เอากลับขึ้นไปไม่ได้ ก็
ปกตินี่ไปได้ไกลกว่านี้
ปกติ มันเป็นทางแบบไหนครับเป็นลูกรังอย่างงี้ปะ
ทาง นา ผ่านนาของเขา
ทางไปน้ำอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ ดีแล้วที่ผม ตอนแรกจะตัดสินใจมากับภูกิ๊ก ดูเส้นทางแล้ว <laughs> ไม่น่ารอด
ต้อง ต้องมาต้นปี
ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับแต่ ก็ยังไม่เห็นว่าน้ำตก
เสียงสายน้ำไหลดังไปทั่วผืนป่า จนเราคิดว่าใกล้ถึงน้ำตกแล้ว แต่ความจริงยังต้องเดินทางลัดเลาะไปตามลำธารอีกหน่อย แล้วน้ำตกที่เราตามหาก็จะปรากฏอยู่ไม่ไกลข้างหน้า
ถึงเลเคาะแล้วครับ